สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ น้องๆทุกคนเลยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ mcot Family News นะคะ
mcot Family News ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเล่าข่าวเสริมความรู้ดูได้ทั้งครอบครัว Positive Fam ตามดูเยาวชนคนเก่งเด็กตัวอย่างเส้นทางสู่ฝัน สะท้อนปัญหาสังคม World Check In เรื่องราวน่ารู้ดูสนุกได้สาระจากทั่วทุกมุมโลก พร้อมอัปเดตเทคโนโลยีล้ำ นวัตกรรมใหม่ เล่าเรื่องราวดีๆ ส่งตรงถึงทุกคนในครอบครัว โดยพี่ชายคนโต แม็กรณภพรากริน พลิกบทบาทจากผู้ประกาศข่าวมาดเข้มของสำนักข่าวไทย เปลี่ยนลุคเป็นพี่แม็กนั่งเล่าข่าวสบายๆสดใสสนุกได้สาระ
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ น้องๆ คุณพ่อคุณแม่ที่ชมรายการของเราอยู่
เพื่อนผู้หญิงเขาก็เรียกกันว่าว่า girlfriend
และจำกันได้ไหมพี่แม็กคนนี้เคยจับไมค์เป็นนักร้องค่ายดังด้วย
ช่วยเข้ามาคบกันหน่อย ช่วยเข้ามาทักกันหน่อย ถ้าวันพรุ่งนี้หัวใจคุณ
พี่ชายคนรองกายสวิตลีลพงษ์วัฒนา คุ้นหน้าคุ้นตาทางจอโมเดิร์นไนน์ทีวี เริ่มตั้งแต่เล่าข่าวในพระรามเก้าข่าวเช้า จนถึงพลิกโฉมเป็นหนุ่มพยากรณ
สวัสดีครับลมฟ้าอากาศในระยะนี้เหมาะ
์
ร้อยละสามสิบของพื้นที่เช่นกัน
ลมฟ้าอากาศในช่วงค่ำ
ขยับมา
และวันนี้ได้เข้าร่วมกับครอบครัว mcot Family News
ทำท่าจะหลับด้วยเหมือนกัน
โอ้โห
<laughs> จะน่ารักแค่ไหนกลายไปติด
เป็นยังไง
พี่สาวคนกลางกอย่าไอลดาสุโงะ สาวสวยมากความสามารถ มุ่งมั่นเข้าสู่แวดวงการแสดง เริ่มฝึกฝนจากการเป็นพิธีกรภาคสนามในรั้วมหาวิทยาลัย เข้าร่วมเวทีประกวด MCOT Talent รุ่นแรกของโมเดิร์นไนน์ทีวี เปิดประตูก้าวสู่ฝัน ทั้งงานละครและพิธีกร
โอ้โห
บางทีเนี่ยพี่กอย่าเดินไปเล่นมือถือปุ๊บ
เออ
จะตกท่อเอาก็มีค่ะพี่กาย
แบบนี้เป็นตัวอย่าง
น้องสาวคนสุดท้อง ดาวจิตฤทัยบุญยประสบ สาวครุศาสตร์ช่างพูดช่างเจรจา ถนัดทุกงานกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นพิธีกร สานต่องานศิลปะร่ายรำแบบไทยๆ อวดผลงานมาแล้วทั้งในและต่างประเทศ วันนี้แปลงโฉมจากนักศึกษาสาวใส สู่บทบาทพิธีกรคนสวย พบกับพวกเขาได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ดูข่าวช่อง mcot Family ต้องดู mcot Family News